แบ่งกันไปอะไรเงี้ยนะเราเลยบอกคนที่เขาจะคิดถึงผู้อื่นมันน้อยมากเลยเขาก็จะคิดว่าตอนที่มึงเป็นคนทำไมมึงไม่ทำเอาแหละเธอก็เป็นคนฉันก็เป็นคนตอนนี้เธอเป็นวิญญาณก็ช่างเรื่องของเธอสิอะไรเงี้ยนะคะประมาณนั้น น้องบอกว่า หนูเคยสัมผัสพลังงานบุญได้ยายหนูก็เลยลองเขาเคยไปสัมผัสที่วัดของหลวงปู่หมีนะเขาบอกว่ายายรู้ไหมวันนั้นไปวัดและตอนที่ไปกรวดน้ำนะคะเวลาที่ท่านทำอะไรเสร็จแล้วนะไปกรวดน้ำลงพื้นนะคะเขาบอกว่าเดินย่างขา ย่างเท้าออกจากกุฏิหลวงปู่เนี่ยเพื่อไปกรวดน้ำที่ต้นไม้เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนอีกภูมิหนึ่งอะยายมันเย็นมากเลยมันรู้สึก มันอิ่มอะค่ะมันปิติมากเลยบอกว่าเฮ้ยทำไมพลังงานบุญของที่ท่านแผ่บุญที่ท่านสวดมนต์ปฏิบัติธรรมที่วัดเนี่ยทำไมพลังงานมันเยอะจังเลย มันวิ่งเข้ามาชนเราอะไรอย่างเงี้ยนะในความรู้สึกมันแบบเหมือนตัวมันล่องลอยมันมีความสุขมากเลย เขาก็เลยว่าหนูเห็นเมื่อวานคนเยอะหนูก็เลยลองดูซิว่าพลังบุญจะเยอะมากหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าคนเยอะมากเลยที่มาทำบุญเขาบอกว่าโอ้ยยาย น้อยมากเลย หนูเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยคนทำบุญเยอะทำไมพลังงานบุญมันน้อยจังเลยวะเพราะว่าเขาไม่ได้แผ่นะคะเขาก็จะอาจจะคิดเฉพาะถึงปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละประมาณนั้นนะคะ เราเลยว่ามันเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าคนเชื่อว่ายิ่งแผ่บุญของตัวเองยิ่งน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละเนาะ จริงๆไม่ใช่นะคะท่านบอกว่า ยิ่งเราแผ่บุญเนี่ยเหมือนเราไปจุดตะเกียงให้หลายๆคนมาจุดต่อเรานะมันจะสว่างไสวมากเลยนะคะเพราะว่าเราเป็นต้นของ ความต้นของบุญนะคะต้นของบุญแล้วคนอื่นก็มาต่อเราต่อเราต่อเราแล้วก็ยืนเรียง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 กันนะคะบุญก็เยอะมากขึ้นเราก็มีเพื่อนเยอะมากขึ้นมีบริวารเยอะมากขึ้นเลยนะ ประมาณนั้น นี่แหละค่ะ น้องบอกว่าหลังจากที่กลับมาจากทำบุญนะคะ ช่วงที่มากลางคืนนะคะฝันว่าได้ไปยืนอยู่หัวแถวของคนอื่นนะคะแล้วก็ ตอนแรกไม่รู้ว่ามีคนต่อท้ายเราหันไปดูแบบ โห ตั้งหลายแถวแล้วก็ยาวมากเลยเขาบอกว่าแต่ยายเชื่อไหม คนที่มาต่อแถวเรานะตอนที่เราหันไปเราอ้าวมาต่อแถวอะไรกันเนี่ย ตอนที่คนที่เขามาต่อแถวเรานะยายเขาจะเป็น เนื้อตัวเนี่ยมอมแมมเหมือน มือเหมือนเท้าเหมือนหน้าเหมือนตาเนี่ยมอมแมมผมอะไรอย่างเงี้ยกระเซาะกระเซิงเหมือนตัวดำๆผอมๆแบบว่านั่นแหละเขาไม่ได้บุญ เขาเป็นโลกวิญญาณที่ตกภพภูมิแล้วไม่เคยมีใครทำบุญหานะคะเพราะว่าเมื่อวานน้องไป2วัดนะคะไปวัดของวัด3วัดนะคะไปวัดร้างอีกวัดหนึ่งอะค่ะที่อยู่ใกล้วัดหลวงปู่ดูอะค่ะเขาพูดน้องพูดนะแล้วก็มีวัดหลวงพ่อกลวยและวัดหลวงปู่